คนที่เขายังมองว่าการที่จะเป็นครอบครัวได้นะมันจะต้องมีเฉพาะพ่อที่เป็นผู้ชาย แม่ที่เป็นผู้หญิง แล้วมีลูกๆออกมา อันนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
มันไม่เสมอไปพิสูจน์ได้จากตัวพี่ ถึงแม้พี่จะเป็นแบบนี้ พี่จะเป็น LGBTQ ที่มีลูก แต่จิตใต้สำนึกจิตวิญญาณและจิตใจที่พี่มีความรักอันบริสุทธิ์น่ะพี่ก็ไม่ได้แตกต่างจากผู้ชายอกสามศอกแท้ๆทั่วไปเลย พี่มีความรับผิดชอบในครอบครัว ในลูกในภรรยาในแม่ พี่ก็ว่ามันไม่จำเป็นเลยนะว่าจะเป็นอะไร เราก็สามารถดูแลครอบครัวเราได้อย่างดี
อืม อืมผมชอบคำหนึ่งมากเลยที่พี่บอกว่าการที่จะเป็นผู้ชายอกสามศอกอ่ะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่ชอบผู้หญิงหรือว่าแบบ
ใช่
เหมือนดูแล้วแบบแข็งแข็งดูเป็นแบบแมนแมนแต่มันคือการกระทำมากกว่า
ใช่
ว่าเราดูแลเขายังไงเรารับผิดชอบหน้าที่นั้น
ใช่ ใช่
ยังไงทำได้ดีหรือเปล่า
อย่างไร
นั่นแหละถึงจะเรียกว่าชายอกสามศอก
ใช่ ใช่
แม้ว่าจะในฐานะพี่ป๊อบเองก็ตาม
ใช่
ก็เป็นชายอกสามศอกได้
ครับ